โอเค
เราเข้าเลยวันพุธนะครับวันพุธ
ชาววันพุธทุกท่านนะครับ ที่ดูอยู่ตอนนี้
โอ้วันพุธดูเยอะนะ
ให้ตั้งจิตและสื่อมาที่มือผมนะ
อ่า
คุณอยากคำถามอะไรให้มีส่วนร่วมด้วย พิมพ์มาเลยนะครับ
นะคนวันพุธเข้ามาเลยครับคนวันพุธนะครับ
ตั้งจิตไปพร้อมกันนะ ตลอดเดือนกันยายนนี้ชาววันพุธจะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตไปพร้อมๆกันครับ
วันพุธของเดือนกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ตั้งจิตมานะครับตอนนี้เราจะ ดรเทมกำลังเลือกไพ่ นะครับสิบใบสำหรับดูพื้นดวงชะตาของคนเกิดวันพุธประจำเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ คนเกิดวันพุธรายงานตัวหน่อยนะฮะทักทายกันหน่อยนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรถามเข้ามาได้เลยนะครับ เลือกได้แล้วนะครับ สิบใบ แหมถ้าทำเรื่องอสังหาริมทรัพย์ก็ดีไปเลยนะเนี่ยนะ
ถูกต้องครับอาจารย์
ทำเรื่องตลาดหุ้นก็จะดีมากนะครับ ทำเรื่องงานการต่างประเทศก็โอ้โหดีหมดเลย
ขึ้นหมดเลย
อ่าเริ่มแล้วนะครับ
อ่ะ มาครับ สำหรับชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธนะ Queen of Cup เนี่ยผู้เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงที่อ่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นราชินีแห่งนักการ การจัดการนะอาจารย์
นักจัดการนะ
เก่งนะงานทั้งงานในบ้านแล้วก็งานนอกบ้าน
คือจัดการได้หมดอ่า
คุณจัดการได้หมดอย่างคุณพิมมี่ป่ะที่ถามเมื่อกี้ คุณพิมมี่ใช่ไหมครับ
ใช่
คุณพิมมี่น่าจะบริหารจัดการได้ทุกอย่างทั้งงานในบ้าน งานนอกบ้านสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ
นะครับเพราะ
สำหรับชาววันพุธนะ
เพราะยิ่งยิ่งได้แนวทาง นะยิ่งได้แนวทางของของดรเทมไปด้วยนะครับจะยิ่งจัดการได้ง่ายขึ้น อ่าตรงเป๊ะแล้วนะโฟกัสแล้วนะครับ
อืม ชัดเจนนะครับ <coughs> สอง ถ้าคุณกำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับ มรดกนะครับ หรือเรื่องรถนะครับ อาจจะเกี่ยวพันอาจจะซื้ออาจจะขาย
อ่าครับ
หรืออาจจะเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ที่จะหามาจ่าย
เรื่องใหญ่ๆเรื่องเงินใหญ่ๆโตๆทั้งหลายเนี่ยแหละอ่าดีเลย
อ่ะ ทั้งทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค
ดีเลยครับ
อ่ะครับ แต่ช่วงนี้ก็แอบแบบเหมือนปลงนิดนึงไพ่พระสังฆราชขึ้น
อ๋อ
อาจจะคิดหนักกังวลใจเรื่องการงานการเงิน หรืออาจจะคิดในเรื่องบางเรื่อง เหมือนรู้สึกว่าปลงกันกับชีวิตอะ
ครับ
อย่าเพิ่งท้อมันไม่ใช่ว่าที่ที่สุดนะครับ
ถ้าถ้าปรงก็อย่าท้อนะถ้าปรงแล้วปรงได้อย่าท้อครับถ้าเกิดท้อแปลว่ายังปรงไม่ได้
ใช่ครับ และ ถูกต้อง และตำแหน่งคนรักนะครับ คนรักนะครับไพ่ ดี เอ็ม The Empress ขึ้น The Empress ความหมายคือเป็นไพ่จักรพรรดินี เป็นผู้หญิงเก่งนะครับ เก่งเรื่องงานเก่งเรื่องทุกอย่าง
สะท้อนกันนะเป็นนักจัดการแล้วก็เป็นผู้หญิงเก่งด้วย
ถูกต้อง ชาววันพุธนะ เจ้าดวงชะตาช่วงนี้จะบริหารจัดการได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการ
อืม
หมายถึงความเป็นแม่
ครับ
ไพ่ใบนี้มีอีกอีกความหมายสำหรับคนที่กำลังอยากจะมีลูกด้วยนะ
ครับ
สภาวะการตั้งครรภ์
อ๋อ น่าจะมีลูกได้
ถูกต้อง
ครับ
สำหรับคนที่กำลังรอในการที่อยากจะมีลูกมีสิทธิ์ที่จะมีลูกได้ด้วยเช่นกัน
ครับ ครับ
นะครับ หมายถึงว่าเป็นผู้หญิงที่บริหารจัดการทุกอย่างในเรื่องของคนรักเนี่ย
ครับ
เขาดูแลทุกสิ่งทุกอย่างได้หรือเป็นคนที่มีอำนาจเหนือกว่า คุณผู้ชายอาจจะต้องอยู่ใต้อำนาจของคุณผู้หญิงคนนี้
อันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วอาจารย์ <laughs> ฮะ
<laughs> นะครับนะครับแต่แต่ทีนี้คุณก็ยังมีเรื่องคิดเครียดมันเป็นเรื่องธรรมดา
อ่า ใครไม่เครียดบ้างนะ
นะครับ
ภาวะนี้
ทั้งโควิดทั้งอะไรทุกอย่างนะครับก็เขาเรียกว่าทำให้เราต้องเครียดต้องคิดหนักแต่ไม่ต้องกังวลนะ
อ่า บ้านนี้มีสุข
บ้านนี้มีสุขนะครับความมั่นคงนะครับผม
<laughs>
Four of Wands นะการคิดการทำหรือทำอะไรบางอย่างนะครับยังไงก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ
ผมถ้าเกิดเป็นเรื่องครอบครัวนะอาจารย์ไพ่ใบนี้ชอบน่าน่าดีน่าจะดีมากเลยเนาะ
นะครับ มันคือความมั่นคงความมั่นคงการ
เนาะ สี่เสาเลย
การเขาเรียกว่าอะไรการเฉลิมฉลองอะไรทุกอย่างให้คือให้มันดีอ่ะ
ครับ ครับ
มันเป็น
โอ้โห
ปัญหานะของคนในครอบครัวอาจจะต้องเจอนะครับ ชาววันชาววันชาววันพุธอาจจะปัญหาคนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
หรือปัญหาของลูกหรือคนในในครอบครัวนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้ แนวทางนะครับคือมันมีไพ่คำว่าต่างชาติอีกแล้ว
ครับ
ต่างชาติในความหมายนะ ความหมายคืออาจจะต่างประเทศคนต่างชาติหรือคนที่จะมาช่วยเหลือหรือดีลงานกับต่างชาติ
อืม ครับ
ใช้คำนี้นะครับผมสำหรับชาววันพุธนะสัปดาห์นี้
ครับ
แต่เรื่องที่คิดอยู่ในใจเจ้าดวงชะตาคิดตลอดเวลาก็คือ ช่วงนี้คิดคิดไม่ตก
เขาเขาบอกว่าต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเลยไง
เนี่ย
เนี่ยเรื่องนี้เลยไหม
คิดไม่ตกกังวลใจคิดหนักนะครับมันจะไม่รู้เหมือนรู้สึกว่าช่วงนี้ชาววันพุธก็แอบจะเครียดเหมือนกันนะอาจารย์
อืมเครียดเรื่องอะไรนะ
เพราะว่าขึ้นเรื่องเครียดเรื่องอะไรแต่ไม่หมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาขยาย
เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะกัน
เดี๋ยวเราจะมาขยายกันนะว่าเนี่ยไพ่ขึ้นมาเลยปวดหัวเนี่ย คุณพิมมี่มีอาการอย่างนี้ไหมตื่นเช้ามารู้สึกว่ากุมกุมขมับเลย
ฮะ
เนี่ยกุมขมับต้องคิดแบบเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเราต้องระวังอะไรไหมหรือเราต้องเจออะไรไหมนะ
ฮะ
ชาววันพุธช่วงนี้มีเรื่องเครียดเยอะจังเลยอาจารย์เราต้องมาดูกันแล้วกัน
นะ ถ้าดูจากในนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่า เรื่องไหนน่าจะเครียดมากที่สุดระหว่างเรื่อง Ten of Cup
คนในครอบครัว
คนในครอบครัว หรือว่าจะเป็นเรื่องภาพมายาที่จะเกิด
อืม ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
นะ ในสิ่งที่เราไม่รู้นะฮะ
เอางี้เรื่องแรกก็คือเรื่องคนในครอบครัวปัญหามันคือจะอะไรให้หนึ่งไว้สองก็คือเกี่ยวกับเรื่องของว่า
ครับ
เราก็ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษเออให้ไพ่ให้ไพ่เป็นคนบอกแล้วกัน
เราต้องระวังอะไรล่ะเออ เพราะว่าเพราะว่าหลายคนบอกต้องระวังนะต้องระวังนะแล้วมันระวังเรื่องอะไรอ่ะ
โอเค
อ่าเดี๋ยวเรามาเจาะกันสองเรื่องนี้เลย
ได้ครับ
จริงๆถือเป็นคำถามใหม่นะครับนะที่คุณพิมมี่ถามมาว่า ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นเนี่ย ระมัดระวังเรื่องอะไรนี่คำถามใหม่ยังไม่เคยถามในรายการอื่นเลยนะ
อือฮึ
อ่าแล้วแต่ว่า Dr. Thames สามารถ ใช้จิตสื่อของคนที่เกิดวันพุธนะครับ มาช่วยกันไขดูซิว่าสิ่งที่คนเกิดวันพุธเนี่ย ต้องระมัดระวังคือเรื่องอะไรอันนี้เรื่องระมัดระวังก่อนนะครับอาจารย์
ครับเรื่องระมัดระมัดระวัง
ครับเรื่องระมัดระวังก่อนเลยครับส่งกระแสจิตกันมาครับคนวันพุธครับ คุณพิมมี่บอกชอบปวดหัวนะฮะจริงๆไม่ควรชอบนะครับให้มันเป็นเฉยๆก็พอแล้วนะฮะ อย่าไปถึงขนาดชอบเลยครับเดี๋ยวมันมาทุกวัน อ่าเลือกมาได้เรียบร้อยนะครับ ดูซิว่าเราต้องระวังเรื่องอะไร
เรื่องแรกเลยที่ต้องระวังนะครับที่คิดหนักกังวลใจคือภาระที่คุณจะต้องเจอ
อืม
หลายๆสิ่ง หลายๆหลายๆสิ่งนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องของการเงิน
ครับ
เรื่องของการของการเงิน
ใช้ฟุ่มเฟือยนะอย่างนี้นะ
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
ครับ
คุณที่คิดกำลังจะทำอะไรอะไรใหม่โปรเจกต์ใหม่หรืองานใหม่หรือเดินทางไปต่างไปต่างไปต่างประเทศ
ครับ
คุณกำลังคิดให้ระมัดระวังให้รอบคอบ
ครับ
เรื่องวีซ่าวัคซีนเอกสาร
ครับ
คุณอาจจะมีสิทธิ์ถูกปฏิเสธได้
อย่าเลี้ยงอย่าเลี้ยงผิดนะก่อนก่อนซื้อตั๋วต้องฉีดวัคซีนก่อน
คือง่ายๆว่าคือต้อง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 เช็คทุกอย่างนะครับ
อ่าครับ
ใจคุณน่ะมีเกณฑ์ต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อยากจะโยกย้ายอะไรบางอย่างนะครับโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงานหรืออะไรบางอย่าง
อาจารย์จำได้ไหมตอนที่เรา ก่อนล็อกดาวน์เนี่ย
อืม
แล้วไพ่ใบนี้ขึ้นทุกวันเลย
การ work from home
work from home
อาจจะ work from home แล้วก็ได้
นะ เนาะเพราะว่า work from home ตอนนั้น
นะ ครับสำหรับบางคน
เราก็ยังแปลกใจนะครับแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติ พอหลังจากทำนายไปเสร็จปุ๊บล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลย
อืม
ก็คือคนทั้งคนทุกวันเลยไงจันทร์ถึง
ก็ work work from home หมดเลย
อาทิตย์ถึงวันเสาร์เนี่ย work from home หมดเลยนะครับอืม
นะครับ
งั้นก็ ผมช่วยช่วยเติมนิดนึงนะครับอาจารย์
ได้ครับอาจารย์เชิญเลยครับ
เรื่องที่ระวังเนี่ยเนื่องจากว่าไพ่ใบเดิมกลับมาครับ Queen of Cup
แต่ยังบริหารจัดการได้อยู่
ก็คือนักจัดการไง
ยังบริหารจัดการได้อยู่
นะก็คือผมอาจจะกังวลเรื่องนี้แทนไงครับคือว่าคนที่เป็นนักการจัดการเนี่ยเขาจะมองมิติเยอะ
ใช่
พอมองมิติเยอะเนี่ยซึ่งผมก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วมองมิติเยอะปุ๊บ
ครับ
มันเลยทำให้เราเนี่ยกังวลทุกเรื่อง
ถูกต้อง
พอเรากังวลทุกเรื่องกลายเป็นว่าเราไม่อยู่กับปัจจุบัน
อืม
เราดันไปอยู่กับอนาคต เราห่วงทุกเรื่องเราก็เลยเครียด นะครับจริงๆแล้ววิธีการเนี่ย การมองครบทุกด้านดีครับแต่การมองจนเกินไป นะครับมองทุกอย่างมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้เราไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรเลยแล้วสุดท้ายนั่นแหละคือหนทางของความไม่สำเร็จ
ถูกต้อง อืม
นะครับเราควรจะเจาะโฟกัสอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะครับครับ
อืมโอเค ครับผมต่อไปเรื่อง
เรื่อง ลูกละลูกลูกเรื่องลูกๆเรื่องครอบครัวเรื่องลูกๆคนในครอบครัว
คน คนในครอบครัว ต้องระวังเรื่องราวอะไรต่างๆคนในครอบครัวนะส่วนมาที่มือผมนะครับ
ครับ มีโอกาสไปต่างประเทศไหมมีครับเมื่อกี้เมื่อกี้ไพ่ขึ้นแล้วครับ
มันขึ้น มันขึ้นนะครับ มีโอกาสที่ไปต่างประเทศหรือการโยกย้ายถิ่นฐานนะครับ เมื่อกี้ไพ่ที่ผมบอก คือมีการเรากำลังตัดตัดสินใจแน่ๆแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือโยกย้ายที่ทำงานแน่ๆ ใช้คำนี้เลย
แต่ต้องระมัดระวังเรื่องหนึ่งคือมันจะมีปัญหาเรื่องเอกสาร
เรื่องเอกสารการถูกแบบ refuse หรือการที่แบบว่าไม่ได้แบบได้เข้าประเทศ ให้ระวังนะครับ ต้องเตรียมเอกสารอะไรดีๆ ทุกอย่างเลย รอส่งวัคซีนด้วยนะครับ
นะฮะ ครับมีโอกาสถูกถูกไม่ให้เข้านะฮะไม่ให้เข้าประเทศนะครับ
มาทีนี้เรื่องคนในครอบครัวนะครับ
วันจันทร์ไปแล้วครับคุณสิริวัลครับดูย้อนหลังได้นะครับ
เดี๋ยวค่อยดูดูย้อนหลังนะครับ
นะครับดูย้อนหลังได้ แต่ถ้าอยากจะดูส่วนตัวก็ได้นะครับ Dr. Thames นะฮะ นะครับมี
ที่ Doctor Thames Tarot Card นะครับ
มีช่องทางทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Official นะครับ TikTok นะครับหรือว่าจะดูผ่าน YouTube นี้นะครับหรือว่าจะดูสดๆเลยก็ได้นะครับ
ไม่ต้องเดินทางมานะครับคือวิดีโอคอลคุณอยู่ที่บ้านคุณอยู่ที่ไหนของโลก
ครับ ใกล้ชิดเหมือนเหมือนเหมือนเอาหัวติดกันเลยนะฮะใกล้ชิดกันมาก
วิดีโอคอลครับได้เห็นไพ่ไปพร้อมกันแบบสดนะครับ
ครับ
ไม่ได้ยินเฉพาะเสียงนะ ได้เห็นหน้าแล้วถามเป็นเรื่องๆเลย
อ่า
อยากเจาะลึกเรื่องอะไรเขียน list เอาเอาไว้เลย ถามได้ไม่จำกัดคำถามตามเวลาที่กำหนด
พูดพูดจากใจจริงนะครับผมนั่งใกล้ๆอาจารย์เทมอย่างเงี้ย
คุณถามได้เลย
ผมยังเอื้อมมือไปจับไพ่อาจารย์ไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นดูวิดีโอคอลเนี่ยคุณอัดจิ้มได้เลยเพราะผ่านจอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าดูวิดีโอคอลเนี่ยน่าจะใกล้ชิดกับอาจารย์มากกว่ามาดูกันติดตัวต่อตัวอีกนะครับ อ่าเรื่องคนในครอบครัวเป็นยังไง
คนในครอบครัวช่วงนี้มันอาจจะลำบากหน่อย อาจจะมีคนในครอบครัวสมาชิกคนในครอบครัวอาจจะลำบากหนักใจคิดไม่ตกหรือสู้อะไรบางอย่าง
อื มครับ
คิดเรื่องการเรื่องการเงินนะครับ คิดเรื่องการเงิน
เป็นเรื่องการเงินนะ
การเงินการลงทุนจะกู้ยืมหรืออะไรบางอย่างนะครับ และที่สำคัญคือเนี่ยจะอยากจะหาเงินเยอะๆ
อืม
อาจจะมีปัญหาเรื่องคนในครอบครัว อาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินที่เราต้องช่วยกันดู
เรื่องการลงทุนนะ
นะครับเนี่ยเกี่ยวกับลูกก็ได้เด็กนะครับไพ่เด็กขึ้นเกี่ยวกับลูกหลานหรืออะไรเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาหรืออะไรลงทุนหรืออะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
แล้วเป็นคนตั้งความหวังไว้สูง อาจจะไม่ได้ตามคาดนะ
อืม
คนในครอบครัวอาจจะตั้งความหวังเช่น ลูกเรียนออนไลน์ลูกต้องได้อย่างนี้อย่างนี้ คุณพ่อคุณแม่ใจเย็นๆนะครับ
นี่คือปัญหาของนักจัดการไงชอบเล็งผลเลิศ
ถูกต้องแต่จริงๆแล้วคือตอนนี้มันก็เท่าๆเท่ากันหมดนะครับ
อืม ครับ เรียนออนไลน์นะครับยังไงก็ได้เท่าที่เรียนออนไลน์แหละครับ
ก็ตามนั้นนะครับ มันก็คืออยากให้เด็กเขาเรียกว่าอะไร
นะครับ รีแลกซ์ซะ
รี relax นิดหนึ่งเพราะว่าดูดูเครียดตึงเครียดเกินไป
ครับ
ไม่ต้องกังวลนะครับ ยังไงก็สำเร็จ
อ่า แค่แค่ชอบคำหลังนี่แหละ ให้คิดให้ตายเลยแต่บทสรุปมันคือสำเร็จอาจจะไปคิดให้ตายทำไมถูกไหมก็คิดให้มันรอดเสียคิดให้มันดีเลย
ใช่ครับ นะโอเค
นะครับอยู่กับอยู่กับปัจจุบันครับนะฮะคนเกิดวันพุธนะครับ